สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดประชุมการจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยที่ประชุมได้พิจารณาแนวทางการจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์พระราชกรณียกิจตามคำแนะนำของกระทรวงมหาดไทยจำนวน เก้า ฐานประกอบด้วยพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจการศึกษาและอาชีพการแพทย์และสาธารณสุขการเกษตรฝนหลวงเศรษฐกิจพอเพียงจอมทัพไทยการกีฬาและดนตรี องค์อัครศาสนูปถัมภกทุกศาสนาโครงการพระราชดำริน้ำและป่าและเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเผยว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบรอบ เจ็ด ปีหรือเรียกว่าสัตตมวัตรเพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่า วันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลขอพระราชทานพระมหากรุณาจึงเห็นสมควรกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราช ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก พร้อมเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมทั้งพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีถวายพวงมาลาณหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดและมีการเผยแพร่คำกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมภาพพระราชกรณียกิจทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ของหน่วยงานเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรชาวไทยตราบกาลนิรันดร์วันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคัดเลือกผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในคณะกรรมการควบคุมและรักษาป่าสงวนแห่งชาติประจำจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมเพื่อคัดเลือกผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นคณะกรรมการควบคุมและรักษาป่าสงวนแห่งชาติประจำจังหวัดร้อยเอ็ดณห้องประชุมอินทนินชั้นสองสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ในการนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อร่วมเป็นคณะกรรมการควบคุมและรักษาป่าสงวนแห่งชาติประจำจังหวัดร้อยเอ็ดดังนี้ ผู้แทนเทศบาลได้แก่นายบรรจงวันทองนายกเทศมนตรีตำบลท่าสีดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลได้แก่นายณรงค์สุมมาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนายพิทักษ์บัวแสงใสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่างอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด และนายชาตรีป้องโล่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ศูนย์ป่าไม้ร้อยเอ็ดในฐานะฝ่ายเลขานุการจะได้ดำเนินการจัดทำประกาศแต่งตั้งผู้ได้รับการคัดเลือกดังกล่าวข้างต้นร่วมเป็นคณะกรรมการควบคุมและรักษาป่าสงวนแห่งชาติประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำลำน้ำยังล้นตลิ่งฉบับที่สามในพื้นที่อำเภอเสลภูมิและอำเภอโพนทอง ด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับแจ้งจากโครงการชลประทานร้อยเอ็ดว่าตามที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้เกิดสภาวะฝนตกสะสมและฝนตกหนักเนื่องจากอิทธิพลความกดอากาศต่ำกำลังแรงทำให้ระดับน้ำในลำน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นและเอ่อล้นตลิ่งท่วมพื้นที่ลุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านซึ่งวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับน้ำที่สถานี อี เจ็ดสิบ ระดับตลิ่งสูง เก้า เมตร ระดับน้ำสูง หกจุดแปดหนึ่ง เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง สองจุดหนึ่งเก้า เมตร ปริมาณน้ำ สองร้ อยแปดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำผ่านสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และระดับน้ำที่สถานี อี เก้าสิบสอง ระดับตลิ่งสูง แปดจุดแปดศูนย์ เมตร ระดับน้ำสูง เก้าจุดสี่ศูนย์ เมตร สูงกว่าตลิ่ง ศูนย์จุดหกศูนย์ เมตร ปริมาณน้ำ สองร้อยหกสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำผ่านสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันระดับน้ำทั้งสองสถานีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะล้นตลิ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่การเกษตร โครงการชลประทานร้อยเอ็ดจึงขอให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งเตือนอำเภอโพนทองและอำเภอเสลภูมิ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังและเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำในลำน้ำยังอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอดำเนินการดังนี้ ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยงบริเวณลุ่มต่ำริมแม่น้ำพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลและแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมน้ำให้ทราบล่วงหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการอพยพและเคลื่อนย้ายสิ่งของได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์โดยขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัดตรวจสอบแนวคันบริเวณริมแม่น้ำและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับน้ำหลากป้องกันน้ำท่วมชุมชนสร้างความรับรู้แก่ประชาชนโดยแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อสารทุกช่องทางตลอดจนกำชับการนำผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาสาสมัครแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนทราบและปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการอย่างทั่วถึงอีกทางหนึ่ง ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ประชาชนที่ประกอบอาชีพหาปลาและจับสัตว์น้ำรวมถึงเฝ้าระวังเด็กลงเล่นน้ำเนื่องจากอาจเกิดอันตรายจากการจมน้ำเสียชีวิตได้เตรียมความพร้อมและแจ้งการปฏิบัติตนเมื่อเกิดอุทกภัยทั้งในกรณีสามารถอยู่ในบ้านเรือนได้และกรณีที่ต้องอพยพจากพื้นที่ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความพร้อมให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบ ให้ความสำคัญกับผู้ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุเด็กไร้อุปการะคนพิการทุกพลภาพ เตรียมวิทยุและอุปกรณ์สื่อสารชนิดใช้แบตเตอรี่เพื่อติดตามข่าวในกรณีที่ไฟฟ้าขัดข้องถ้ามีเสาไฟฟ้าล้มสายไฟขาดอย่าเข้าใกล้หรือแตะต้องเป็นอันขาดทำเครื่องหมายแสดงอันตรายแจ้งให้เจ้าหน้าที่หรือช่างไฟฟ้าจัดการด่วน อย่าแตะโลหะที่เป็นสื่อไฟฟ้า และให้รายงานผลการปฏิบัติงานในการเตรียมความพร้อม รับสถานการณ์ให้จังหวัดร้อยเอ็ดทราบ และหากเกิดสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่ ให้รายงานสถานการณ์และความช่วยเหลือในเบื้องต้นทราบทันที เมื่อเกิดเหตุที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า ห้า โทรสาร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด และรายงานทุกระยะจนกว่าสถานการณ์จะยุติตามแนวทางการรายงานเหตุด่วนสาธารณภัย ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จริงๆตกใจ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าเป็น World Championship ของ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เลยรู้สึกว่าโห ถ้าเป็น World นี่มันค่อนข้างใหญ่นะ ไม่ใช่หัวเมืองแล้วก็ไม่ใช่เมืองเมืองหลวงที่จัดแข่ง World กลายเป็นว่าเมืองรองเป็นร้อยเอ็ด นานๆจะได้เห็นระดับ World มาเล่นบ้านเรา ซึ่งมันเข้าถึงได้ยากมากๆสำหรับประเทศไทยจริงๆไม่ใช่แค่เคยดูเคยเล่นเลย ตอนนั้นไปเล่นแบบจริงจังมากๆ มีแนวโน้มว่าจะได้ไปเป็นตัวผู้เล่นทีมชาติไทย จะบอกว่ากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นค่อนข้างยากอยู่แล้ว แต่ทีนี้พอแยกเป็นสองคนน่ะ ในชายหาดอะ พื้นผิวสภาพก็ไม่เหมือนแล้ว องค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือน เป็นทราย มีลม มีแดด เป็นองค์ประกอบ อันนี้ค่อนข้างยากแล้วก็แตกต่างจากในร่มมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในร่มมันเหมือนแบบว่าเวลาเราผิดพลาดอะเพื่อนสามารถช่วยเราได้ แต่ชายหาดอะมันต้องมีสมาธิที่สูงมากเพราะทั้งด้วยสภาพพื้นผิวพื้นพื้นการเล่นแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะก็ซึ่งมันต้องเป็นคนที่รู้ใจกันมากๆจึงจะสามารถเล่นด้วยกันได้ดีค่ะ
ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาจัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนตัวก็เป็นคนร้อยเอ็ดอยู่แล้วรู้สึกว่าภูมิใจที่มีรายการใหญ่ๆมาจัดที่จังหวัดเรานะคะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวร้อยเอ็ดร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้วอลเลย์บอลชายหาดกันเยอะๆเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าได้มาจัดที่บ้านเราและเราก็ได้มาร่วมเชียร์ข้างสนามเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
เชิญชวนแฟนๆนะคะมาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของพวกเราด้วยนะคะเพราะว่าเป็นแมตช์ระดับโลกซึ่งไม่ได้มาจัดที่ไทยง่ายๆครั้งนี้ถือว่าได้มาจัดที่ไทยก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ชมนักกีฬาของบ้านเราเองแล้วก็ของต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะให้แฟนๆมาชมมาเชียร์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันเยอะๆค่ะ
ณตอนนี้เรามี แมตช์การแข่งขันของ World Championship ยู ยี่สิบเอ็ด มาแข่งที่บ้านเราแล้ว ก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเป็นแฟนคลับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดไปเป็นกำลังใจให้นักกีฬาต่างชาติที่เข้ามาร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วยค่ะ
หลังจากที่แบบเชียร์เสร็จเนี้ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปเที่ยว ก็มีวัดบุรพาภิรามนะคะ แล้วก็พระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ บึงพลานชัย แล้วก็มีหอโหวดที่สวยงามอยู่ใกล้ๆด้วย หนูทราบว่ายิ่งตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งสวยมาก พอขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อย่างเต็มที่เลยค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนมาร่วมชมร่วมเชียร์ในวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ที่หน้าหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ
Welcome to World Beach Volleyball twenty twenty-three ร้อยเอ็ด Thailand ค่ะ